สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุแจนะคะ ตอนนี้ เฮากำลังสิไปรำถวายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่อ่า อำเภอกระนวนนะคะ เป็นงานงิ้วจ้านี่ก็ทีมงานกำลังจะไปรำถวายนะคะ วานถือกล้องให้หน่อยได้เปล่า นะจ๊ะ แล้วแม่ติ๋มจะกลับกล่องเนาะ กลับกล่อง อ่ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้องแก้มสกาวเดือนน้องแก้มสวัสดีค่ะ น้องแก้ม
แสดงว่าส่อง ส่องคู่ฮอตดีกับ
แล้วก็พระเอกฮอดดี้สวัสดีจ้า
เป็นไว้เลี้ยวกันตลอด เนี่ย โอ้คณิตศาสตร์
สวัสดีจ้าพระเอกฮอดดี้
สวัสดีครับสวัสดีช่องแม่ติ๋มนะครับผม
อันนี้คิดเลขเร็วว่าตัวได้ศาสตร์อีขอบคุณค่ะ
กินยานอนหลับแม่กินยานอนหลับ
อันนี้ก็
คุณนุจารินนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณความชมนะคะสวัสดีค่ะ
คุณน้องปิยพรสวัสดีจ้า
หลาทั้งหอบกระโปรงได้อค่ะเนี่ยหลาทั้งหอบกระโปรง
สวัสดีเอฟซี ช่องของ ปิยพรลำเพลิน Official
ปิยพรลำเพลิน Official ค่ะหลาไล่สดตอน
ค่ะ ไล่สดบ่
จ้า พี่กุสุมานะคะ
ตัวนี้
เนี่ย
สีโซโอชีบอก
ผู้ปีสอนวิชาอะไรบอก
สวัสดีจ้า
ผู้ฮอดีสอนวิชาคณิตติ
กินมือละลั่ง
สวัสดี เอฟ ซี ของอ่าช่อง
ปิยพรสวย
สอง
ปิย
จ้าขอบคุณ
ขวด
พร
ค่ะ
นำเด้อ
แมน
ปิยพรลำเพลิน Official
สวัสดีเอฟ ซี แฟนคลับช่องพี่ติ๋มกุสุมาด้วยนะคะอะไรซื้อ
ของฟรีก็กินได้แค่มือละสองขวดเท่านั้น
เออ
ด้วยกันบ่เอ่ย
จ้า
โอ้คลิป
บอเอเอเอถ่ายคลิป
เอาหันใหญ่กินเกิน แมน
ฮอดีตั้งหนารอมาก
โอเคได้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 
น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจี AirDrop ให้
แต่งว่าเป็นเรื่องกันน่ารักปิยพรกัน
อันนี้ก็หากินง่าย
เออ
น่ารักหน้าตาเป็นตาหักเนาะฮอดดี
ก๊อปก๊อป ก๊อปท้ายคลิปมันบ่
พี่ก็น่ารักสวย
AirDrop ไปพี่นะพี่สิลงช่อง
สวัสดีครับแม่ติ๋มอยู่ไหนพี่ฮอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ดีพี่น้องเบิ่งเอาโลด
อะไร อะไรอีกกล่องมันจะเอาเกือบไปแจก
สวัสดีช่องปิยพรลำเพลิน Official
ว่า โอ้หล่ะคือหาแฝดบ่เห็นมาหาออกไปข้างนอกมันมืดใช่ไหมสิมีแฝดอันกล้องจะฟ้องกันลืมหาแฝดสิ กับกล้องพี่น้อง
ป๋าสวัสดีครับป๋าเอ้า
อันนี้กับพี่เอกนัดพี่น้อง
เนี่ย น้องน
นัดน้อง
มื้อ
า
นัดน้องนัดแล้วก็น้องเลมอนแล้วก็คุณพ่อไหมไทย
เช้านี้ มื้อเช้านี้ไปล้างรถพ่อกัน
แม่พญาสาวหน่อยมีแต่คนงามเสียงดีคนสวยดีขอบคุณค่ะ
ไกรพร ค่ะ
สุรนัท เธอไปแต้มคิ้วอีกไหม
อาวันกับจับกล้องให้แม่ด้วย สวัสดีค่ะพุ่นพุ่นเข้าไปไฟแข็ง
ว่าเป็นงานเจ้าภาพ
มันมืดมันมืดมาฉันแจ้งคุณ นี่สว่างเลยบัดนี้
ใช่ ขออนุญาตอ่าใส่รองเท้าไปเลยพี่น้องมันจะปีน
มันปีน
จะปีน
มันปีน
อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยังเป็นทางการนะคะ มื้อนี้มี อ่าลูกบาทแล้วมาจับกล้องให้แม่ติ๋มขอไหว้ว่อนไหว้บ้านลูกให้มาจับกล้องให้เพราะว่าอุ้ยแม่ติ๋มคือบ่ถ่ายเอาเจ้าของแน่หยัง เพราะว่าคันถ่ายเอาเจ้าของก็บ่มีผู้จับกล้องมื้อนี้เป็นละเลิกดี ลูกฮักได้มาถือกล้องให้โอ้ยขอบคุณลูกบาสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูมีช่องไหมลูก
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะค่ะ
ไม่มีเอาจับกล้องผู้ใดสิมีช่อง
ไม่ ไม่ ไม่อ๋อปุ๊กลุกค่ะ
ของปุ๊กลูกเหรอ
ของปุ๊กลุก ของปุ๊กลุก
อ๋อ นึกว่าลูกเพิ่นเปิดช่อง
ยังไม่เปิดจ้ะ <chuckles>
ยังยังขายยังขายอันคือเก่าบ่
มื้อนี้ยังไม่ได้ขาย มื้อนี้ไม่ขาย ไม่ขายแค่กาแฟกับมาม่า
ตะเกาตะเกาเพิ่นสิเพิ่นสิขายกับยายพวงเนาะพี่น้องเป็นลูกมือของยายพวงแต่ว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บบักคักเฮ็ดมื้อนั้นแม่ติ๋มไปสั่งอันกะเพราทะเลอร่อยมากน้องทำอร่อยมากเลยนะคะ
แม่นจ้ะ ทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ทำอร่อยมาก ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปรำถวายพ่อแม่พี่น้องยกมือสาธุให้โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆนำกันเนาะมื้ออื่นนี่เป็นมื้อหวยออกเด้อพี่น้อง
แม่น
แล้วก็เข้าไปอ่าในกลุ่มปิดออนไลน์นะคะ อันใจแลกใจเนาะก็เข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อืม ใจแลกใจนี่มันมันเป็นอีหยังที่แบบฟังแล้วโอเคมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเท่าใดก็คือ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 ซอยกันนะเนาะ
แม่นแม่น
ซอยกันซื้อบัตรบ่ได้ว่าผู้นั้นเท่านั้นเท่านี้จั่งซี้บ่ได้บ่ได้ว่าจักร้อยจักร้อยจั่งซี้นะหมายถึงว่า
แม่น
นี่คือใจแลกใจ ผู้ลางคนก็โอน อันสองพันกว่าก็มี ผู้ลางคนก็ร้อยสองร้อยผู้ลางคนก็ห้าสิบหกสิบก็มีแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะเข้าไปซื้อบัตรใจแลกใจนะคะพ่อแม่พี่น้องจากวันที่เท่าไหร่
แม่น ไปแล้วจ้ะ เตรียมพร้อมแล้วบัดนี้
กำลังจะไปแล้วนะคะ
จะไปรำถวายนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
แม่ติ๋มขออนุญาตถือรองเท้าเด้อพี่น้องเด้อ
พื้นไม่อำนวย
เพราะว่ามันใส่บ่ได้เพราะมันจะปิด
<laughs> กำลังเดินทางไปรำถวายนะคะ
ว่าได้มืดมันบ่มืดดอกเนาะ
ไม่เหมือนเห็นมันชัดชัดอยู่ชัดอยู่
นี่ชัดอยู่ก็ไอ้ปวด
โอ้กระจืดแต่มัน
อย่าเหยียบหางใส่ขี้ตมนะคะ
นักร้องนะ จะมีฮอตดี้แม่ติ๋มปิยพรนะ
ค่ะ
สามเพลงเอาเอาเพลงกุหลาบเป็นยังไงก็ได้ง่ายๆ
คือนี่ล่ะฟ้อนเสิร์ฟเขานี่ล่ะ
ง่ายๆเกี่ยวกับดอกแล้วเพียง
กระทะฟ้อนเสิร์ฟนี่ล่ะธรรมดาปกติแต่ทีนี้อ่ะพวกแม่พวกอ้ายเพิ่นร้องแค่นั้นล่ะประมาณสามสี่เพลงชายสองหญิงสอง
ไปเลยนะคะ สู้ๆค่ะ
ประมาณนี้ก็เสร็จ งานง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ แล้วแต่มองแล้วแต่มองบางมองมันก็ให้แม่บางมองก็ให้
หมด
บางมองก็ อังเปา เขาบอกก็ได้อังเปาอังเปานี่อยากให้ทุกคนเลยได้เพราะว่าอังเปาอยากได้ให้ อังเปานี่แหละ
ก็อยากกินอยากได้จิ้งหรีด
อยากให้ทุก อยากให้ทุกไว้ด้วยสารสวยจัง
รำถวายนะคะนี่แม่ติ๋มนะคะ
อันนี้สารสาร
แล้วจากนาทีแล้ว
อันนี้สารเนรมิตขึ้นมามั้งเนี่ย
ห้านาทีแล้วค่ะ
ห้านาทีแล้ว
ค่ะ
โอเค ให้ทายได้ประมาณจักสิบนาทีนะ
ได้จ้ะ
ให้มันถึงสิบนาที
โอ้พี่น้องงิ้ว
แล้วก็ปิดช่องให้แม่น้ำฝากกดติดตามนี่ยังกับว่าไป
มีงิ้วพ่อ แม่แม่ครับคุณมีงิ้วพ่อมีงิ้วพ่อ
มีฮอตยิ้วมาเลยมีฮอตยิ้ว
งิ้วด้วยมีงิ้วด้วยสองงิ้ว
มียิ้วด้วยค่ะ
ธรรมดาเลย
นี่ด้วยนะคะมียิ้วด้วยแล้วก็ยิ้วเจอกันแล้วค่ะ
หมอลำกับงิ้วมาเจอกัน
นะ พี่น้อง
นี่ไงมีฮอตยิ้วค่ะ
ห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับ
หมอลำกับงิ้วมาเจอกันที่ยัง
ผมตัวแทนของคณะกรรมการ นำโดยผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยจิรสันทันทิศกุล
รำถวายนะคะ
กราบแทบตักมัดทุกคนครับโอ้ยหมอลำคณะนี้คือมีแต่ผู้ละลอยวะ ว่ากันกินเขาวบ่นอนตรงนี้
นี่จะไล่สดไล่สดเอา เอาเลยลูกเอาเลย อันขึ้นเลขที่ตามปกติแล้วขึ้นเลขที่ตามปกติ อ้าว ซองเลยซองอย่าลืมซองเลย โอ้ยไปหมอลำไม่ได้พูดพวกพวกเดี๋ยวเนาะเนาะ เว้ย
ฝากน้องบาสถือให้นะคะ
ตายพอดี ไม่ได้เพิ่นตายไม่ได้เพิ่นตาย
สวัสดีครับ
ไม่ลอยดูทีมงานทีมงานไม่ลอยดู ไม่ลอยด่วนเลยลูกไม่ลอยด่วน สวัสดีค่ะ โอ้ยนางเอกอะไรพระเอกงามพระเอกรอแต่ว่าเป็นรอบข่อยอยู่หน่อยนึง
แม่ติ๋มกำลังมานะคะกำลังมานะ
เอาสักอันไม่น้อย อันสมัยซ้ำเป็นเบ้าหาข่อยกัน ได้แบบโลโก้แม่นคุณเรา
ค่ะ
เอาอีกว่าไหม เอาไหมว่าลูก สำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับบอสโจด้วยครับวันนี้ครับที่เอื้อเฟื้อการแสดงนิ้วครับ บอสโจครับ
สี่
อันนี้ขอจะลงก่อนนะครับฝากติดตามช่องแม่ติ๋มด้วยนะครับ มีสองช่องนะครับลงแล้วก็แม่ติ๋มด้วยนะครับขอบคุณครับ